สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โลกเราทุกวันนี้เป็นโลกของเทคโนโลยี ที่มีสิ่งช่วยอำนวยความสะดวกสบายในหลายๆด้านให้กับมนุษย์ แต่ก็มีผลเสียที่กระทบต่อมนุษย์เช่นกัน เพราะการที่เทคโนโลยีเข้ามาทำงานแทนนั้น อาจจะทำให้มนุษย์ต้องตกงาน หรือสูญเสียธุรกิจที่ทำอยู่ไปเลยก็ได้ และในคลิปนี้เราจะนำเสนอ สิบ ธุรกิจดาวร่วงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นผลการวิจัยและจัดอันดับโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มาดูกันว่าธุรกิจหรืองานที่เพื่อนๆทำอยู่จะติดอันดับด้วยหรือไม่อันดับสิบธุรกิจอุตสาหกรรมยางและผลิตภัณฑ์ จากปัญหาราคายางตกต่ำ เนื่องจากประเทศไทยผลิตยางพาราได้มากกว่าที่ตั้งเป้าไว้ ประกอบกับสต็อกยางเก่าที่เหลือ และจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มชะลอตัว ทำให้ความต้องการใช้ยางในตลาดโลกลดลง สวนทางกับปริมาณยางของประเทศผู้ผลิตยางหลายๆประเทศ ที่ยังเพิ่มผลการผลิตยางอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ราคายางลดลงไปอย่างมาก อันดับเก้า ธุรกิจค้าปลีกดั้งเดิม เกิดจากการแย่งชิงตลาดและลูกค้าของร้านสะดวกซื้อเพราะร้านสะดวกซื้อมีการอำนวยความสะดวกมากกว่าร้านขายของชำ ไม่ว่าจะเป็น อาหารจานด่วน โปรโมชั่นต่างๆ ของแถม หรือการเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ผู้บริโภคหันมาใช้บริการร้านสะดวกซื้อมากขึ้นอันดับแปด ธุรกิจผลิตสังกะสี เนื่องจากปัจจุบันนี้สังคมไทยเปลี่ยนไปมาก รูปแบบการสร้างบ้านแบบเก่าก็เปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนแทบทุกบ้านจะใช้สังกะสีเป็นหลังคาบ้าน ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกระเบื้องมุงหลังคา ส่วนผู้ที่มีงบประมาณน้อย ก็จะใช้หลังคาเป็นแผ่นเมทัลชีท ซึ่งมีความคงทนและสวยงามมากกว่าสังกะสี โดยที่ราคาใกล้เคียงกัน หรือบางที่ราคาถูกกว่าสังกะสี จึงทำให้ความต้องการของสังกะสีลดลงเป็นอย่างมาก อันดับเจ็ด ธุรกิจของเล่น จากความนิยมของโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต ซึ่งปัจจุบันนี้เกือบจะทุกคนก็จะมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว ทำให้แทนที่จะซื้อของเล่นให้บุตรหลานเหมือนเมื่อก่อน ผู้ปกครองส่วนใหญ่จึงนิยมให้เด็กเล่นมือถือหรือแท็บเล็ตที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ทั้งยังสามารถโหลดแอป เกม สื่อการสอน หรือการ์ตูน ให้เด็กได้ดูหรือเล่นได้ด้วย ซึ่งมีแอปหลากหลายประเภทที่สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรี โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องเสียเงินซื้อ อันดับหก ธุรกิจสถานศึกษาเอกชน และธุรกิจพ่อค้าคนกลางทางการเกษตร ปัจจุบันจำนวนของผู้ที่สนใจศึกษาทางออนไลน์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เช่น การเรียนศิลปะ เรียนดนตรี เรียนคอมพิวเตอร์ หรือเรียนภาษา ซึ่งการเรียนทางออนไลน์ปัจจุบันนี้มีคุณภาพเทียบเท่า หรืออาจดีกว่าการซื้อคอร์สเรียนจากสถานศึกษาบางแห่งซะอีก เนื่องจากมีบุคลากรที่มีชื่อเสียงในด้านต่างๆ เปิดคอร์สสอนทางออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งผู้ที่สนใจศึกษาสามารถที่จะเรียนที่ไหนเมื่อไรก็ได้ ส่วนธุรกิจพ่อค้าคนกลางทางการเกษตร ก็เริ่มเบนทิศทางไปเป็นการค้าขายจากเกษตรกรถึงผู้ซื้อโดยตรงผ่านทางการติดต่อกันทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก เป็นต้นอันดับห้า ธุรกิจโทรศัพท์พื้นฐาน เนื่องจากปัจจุบันนี้เกือบจะทุกคนต่างก็มีโทรศัพท์มือถือเพื่อไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน ทำให้โทรศัพท์พื้นฐานไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว นอกจากหน่วยงาน สำนักงาน ห้างร้าน หรือบริษัทเท่านั้นที่ยังคงใช้บริการโทรศัพท์พื้นฐานอยู่อันดับสี่ ธุรกิจทำผลิตภัณฑ์หนัง ฟอกหนัง ปัจจุบันธุรกิจนี้ยังคงมีแนวโน้มขยายตัวตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้า เช่นจีน หรือญี่ปุ่น แต่การใช้ต้นทุนในการผลิตที่มากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศคู่แข่งทำให้ธุรกิจนี้มีแนวโน้มที่อาจจะต้องย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศใกล้เคียง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในด้านค่าแรงการผลิต อันดับสาม ธุรกิจร้านให้บริการอินเทอร์เน็ตและธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ จากความสามารถในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มือถือ และราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ถูกลง รวมไปถึงฟรี ไวไฟ ตามห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร หรือร้านกาแฟต่างๆ ทำให้ทุกคนสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แทบจะทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็น แชท เช็คอีเมล ดู YouTube ดูหนังออนไลน์ โพสต์เฟซบุ๊ก เล่นเกม หรืออื่นๆ ก็สามารถทำได้จากโทรศัพท์มือถือได้เลย จึงไม่จำเป็นต้องเช่าชั่วโมงอินเทอร์เน็ตจากร้านให้บริการอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป ส่วนสื่อสิ่งพิมพ์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร บทความ การ์ตูน ความรู้ ความบันเทิงต่างๆ ก็สามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ต จึงเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่อีกไม่นาน คงจะไม่มีให้เห็นอีกต่อไป อันดับสอง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายแผ่นซีดี ดีวีดี เนื่องจากคอนเทนต์ต่างๆ ที่เมื่อก่อนต้องบันทึกลงในแผ่นซีดี หรือ ดีวีดี ไม่ว่าจะเป็น เพลง ภาพยนตร์ หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้สามารถฟัง หรือดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้ในทันที ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินหาซื้อแผ่น และไม่ต้องดูผ่านเครื่องเล่นที่ต่อเข้ากับทีวีอีกแล้ว ทำให้ความนิยมของแผ่นซีดี และ ดีวีดี ลดลงไปเรื่อยๆ อันดับหนึ่ง ธุรกิจเช่าหนังสือ ธุรกิจหัตถกรรมและเฟอร์นิเจอร์ไม้ ธุรกิจเช่าหนังสือก็เช่นเดียวกับธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์และวารสาร เนื่องจากทุกคนสามารถที่จะหาอ่านเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การ์ตูน นิยาย นิทาน หรือความรู้ต่างๆ ได้ทางอินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆ ทุกที่ ทุกเวลา จึงไม่จำเป็นต้องเช่าหนังสือจากร้านให้เช่าหนังสืออีกต่อไป ส่วนธุรกิจหัตถกรรมและเฟอร์นิเจอร์ไม้ เนื่องจากเป็นงานทำมือเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะได้ผลงานออกมาแต่ละชิ้น และการที่เป็นงานฝีมือ ซึ่งต้องใช้ฝีมือแรงงาน ความสามารถทำให้มีราคาที่ค่อนข้างสูง จึงทำให้ขายผลงานได้ค่อนข้างยาก ซึ่งหากไม่มีการปรับตัวอาจจะต้องเสียลูกค้าให้กับคู่แข่ง ที่ทำผลิตภัณฑ์แบบเดียวกัน แต่หันไปใช้ระบบการผลิตแบบโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถผลิตได้ปริมาณมากในเวลาที่น้อยลง ทำให้ราคาถูกลงมากกว่าแบบที่ทำมือหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา หากมีข้อแนะนำ ติชมหรืออื่นๆ สามารถพูดคุยได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ